รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เดินทางมาถึงช่วงสิ้นปีกันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะได้เริ่มต้นปีใหม่กันแล้ว ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ต้อนรับปี 2567 อยู่ วันนี้รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เราได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆ ไม่ว่าจะเป็นวิวธรรมชาติสุดอลังการ ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ และสถานที่ไหว้พระวัดดังสำหรับสายทำบุญหรือสายมู เราไปชมช่วงแรกกันดีกว่าครับว่า จะมีสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ
ที่นี่คืออูบริซิเคครับอูบริซิเคในภาษาจอร์เจียเนี่ยแปลว่าปราสาทของพระเจ้า ปราสาทของหัวหน้า ปราสาทของขุนนางประมาณนี้ครับ ที่นี่ครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมืองที่เจาะเข้าไปในหินครับ เราเคยไปมาแล้วหลายที่ทั่วโลกครับ เราไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าที่ไหนเจ๋งที่สุด แค่เป็นเมืองที่เจาะในหินเนี่ยผมว่าก็เจ๋งแล้ว ที่จอร์เจียก็เจ๋งไม่แพ้กันครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อุบริซิเคมีความสำคัญยังไงครับ ต้องย้อนกลับไปประมาณ 2,700 ปีที่แล้วครับ ก่อนที่จะเป็นประเทศจอร์เจีย คือจอร์เจียเนี่ยถ้าดูในแผนที่ครับจะแบ่งออกเป็นฝั่งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกครับ ตรงนี้เนี่ยแทบจะอยู่ตรงกลางของประเทศเลย ในสมัยนู้นครับเวลาที่ใครจะเดินทางจากตะวันออกไปตะวันตก หรือตะวันตกมาตะวันออกเนี่ยต้องผ่านจุดนี้อุบริซิเคเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 โซนใหญ่ๆด้วยกัน โซนแรกเนี่ยคือโซนของ worker หรือว่าคนงานจะอยู่ทางด้านล่าง ตรงกลางเนี่ยจะเป็นชนชั้นของบาทหลวงพวก priest ต่างๆ และด้านบนสุดครับ คือเป็นพวก Royal Family นั่นเอง ก็คือจะแบ่งเป็น 3 โซนใหญ่ๆภายในเมือง หรือว่าใน ถ้ำหินแห่งนี้แล้วกัน จุดนี้ครับในอดีตด้านในนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนโบสถ์เล็กๆครับแล้วก็มีบาทหลวงอยู่2หลุมตรงนี้เนี่ยคือจุดที่เขาเอาไว้ฆ่าสัตว์ครับเอาไว้บูชายัน ตรงนี้จริงๆแล้วเปรียบเสมือนกงสุลครับเป็นเหมือนที่เก็บภาษีของคนที่มาเยือนก็คือเวลาที่เขาเดินทางเนี่ยแน่นอนเขาจะนำสัตว์มาด้วยนำอาหารด้วยนำของมาด้วยตรงนี้ก็เหมือนว่าเอามาให้กับคนที่อยู่ในเมืองนี้เอาสัตว์มาฆ่าเพื่อ respect ให้ความเคารพรวมไปถึงว่าพอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมานั่งกินกันเป็นเหมือนการเสียภาษีให้กับคนในเมืองนี้นั่นเอง อันนี้ครับเป็นหลุมที่น่าสนใจมากต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยคือถนนเส้นหลักครับของเมืองนี้ที่จะเดินจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนตรงนี้คือหลุมลึกประมาณ3 เมตรครึ่งครับหลุมนี้มีไว้ทำไมเขาบอกว่ามีไว้สำหรับขังคนที่ทำความผิดหรือว่าเป็นคุกนั่นเองก็คือจะไว้ตรงนี้เลยตรงถนนเส้นเมนเลยใครผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นครับแล้วก็ประจานกันไปเลยว่าคนนี้คือคนที่ทำผิดกฎหมายนั่นเองครับ เราขึ้นมาอยู่ที่โซนที่2ครับคือโซนกลางที่ผมบอกไว้ตอนแรกว่าที่นี่แบ่งเป็น3โซนโซนนี้คือชนชั้นกลางครับหรือว่าบาทหลวง priest เนี่ยอาศัยอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่คือสำคัญมากอันนี้คือ Conference Hall ครับหรือว่าห้องโถงไว้สำหรับประชุมพูดคุยสังสรรค์ต่างๆนานาจะจัดขึ้นที่นี่ เข้ามาในโซนของชนชั้นสูงครับชนชั้นที่อยู่สูงที่สุดของที่นี่ครับตรงนี้คือ King Tamar Hall นะครับชื่อในปัจจุบันนี้ในอดีตครับเรียกว่าเป็นจุดที่คนชนชั้นสูงเนี่ยจะมาประชุมกันแล้วก็คนที่มีอำนาจสูงสุดจะนั่งอยู่ด้านหลังตรงนี้บนเก้าอี้หรือว่าบนโทรนบนบัลลังก์สำหรับในยุคนั้นนะครับ มาครับตามมาเลยครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญอย่างมากครับอันนี้คือโบสถ์ของคนชนชั้นสูงครับต่างกันยังไง ลองนึกภาพกันดูครับตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นเสา4ต้นครับของมหาวิหารหรือว่าคาซีโดนะครับของโบสถ์ในสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเข้ามาในประเทศจอร์เจียเนี่ย คนจอร์เจียนับถือเทพเจ้าครับมีการบูชายันสัตว์เกิดขึ้นครับจุดนี้คือจุดที่เขาใช้บูชายันสัตว์ต่างๆ หันไปด้านนี้นี่คือแท่นพิธีครับเขาบูชายันกันตรงนี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆครับคนในเมืองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงครับเลิกการบูชายันไปแล้วแต่ในปัจจุบันนี้เขาบอกในเทือกเขาของคอเคซัสครับชนเผ่าบางชนเผ่าของชนจอร์เจียก็ยังบูชายันแกะอยู่เพราะว่าเขาอยู่ห่างไกลมากๆครับเขายังมีความเชื่อแบบเดิมอยู่นี่แหละครับก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนแต่ละแคว้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีวิถีชีวิตที่ยังเป็น original อยู่ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังอยู่ในแม่น้ำนะฮะที่ยาวทอดยาวผมว่าน่าจะไกลมากนะครับเขาบอกว่าจะเดินทางประมาณ3ชั่วโมงสถานที่ที่ผมอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าจางอานนะครับหรือว่าเรียกว่าแหล่งภูมิทัศน์จางอานครับซึ่งจางอานนะฮะเป็นมรดกโลกนะครับผมแบบผสมด้านธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับผมเป็น1ใน8ของเวียดนามนะฮะ เราอาจจะไปเข้าถ้ำก่อนครับ โอ้ มาแล้วครับคุณผู้ชม ระวังก้มหัวหน่อยนะฮะ ในถ้ำมีความมืดฮะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นแสงสว่างรำไรออกไปด้านนอกแล้วเนี่ยหินย้อยนี่คือแบบว่า น้ำหยดคงที่มาก โอ้ยสุดยอดเลย พอมองออกไปด้านนอกนี่แบบ กลายเป็นแบบว่าสีเขียวภูเขาสูงตระหง่านนะฮะ ตรงนู้นเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ มีท่าเรือด้วยลงได้ อยู่กลางหุบเขาเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำที่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ดูยาวซะด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ เรียงกันเป็นแถวตอนหนึ่งนะเพราะว่าเป็นถ้ำที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะฮะแต่ว่าสูงเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็มีการฝัง โคมไฟไว้ตามจุดต่างๆนะฮะอยากจะฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่นะฮะต้องระวังไว้ให้ดีนะฮะเป็นเรื่องที่เป็นมารยาทที่รู้โดยทั่วกันเลยว่าการเข้าไปในถ้ำเนี่ยอย่าไปจับหินข้างทางหรือบนหัวก็ตามนะเพราะว่ามันใช้กาลเวลานะครับในการที่จะสร้างให้ได้ขนาดนี้นะฮะ ออกมาแล้วครับผมตอนนี้สว่างโร่เลยนะฮะ คุณผู้ชมผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าที่นี่ทำไมถึงเรียกว่าเป็นมรดกโลกแบบผสมนะฮะระหว่างวัฒนธรรมและก็ธรรมชาตินะฮะคือเดาเอานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่เราพายเรือผ่านมานี่น่าจะมีอายุอานามประมาณแบบผมว่าเยอะมีเป็นร้อยปีขึ้นไปแน่นอนนะฮะแล้วก็วิถีชีวิตของคนที่นี่คือเขาดูชินกับการพายเรือแล้วก็อยู่กับน้ำมากๆนะฮะความสวยงามของธรรมชาติและก็วัฒนธรรมที่นี่มันผสมกันอย่างลงตัวจริงๆสมแล้วที่ยูเนสโกให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกนะครับผม
Happy New Year ครับ ชาว PPTV และก็ชาว The First Ultimate เที่ยวสุดโลกทุกๆท่านนะครับ ในปี 2567 ขอให้เป็นปีใหม่ที่ปังปังปังทำอะไรก็ขอให้ปิ้งเปรี้ยงนะครับผมยอดขายปังการงานรุ่งสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับผมสร้างสรรค์สิ่งดีๆกันต่อครับในปีใหม่นี้นะครับวันนี้ผมเพชรตะวันนะครับก็ฝากความคิดถึงแล้วก็ความรักไปให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเพชรตะวันเองนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่งาน Music in the Garden ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราจัดงานกันที่จุฬาเซ็นจูรี่พาร์คนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปี 2566 ครับที่พนักงานของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับทำงานกันได้อย่างเต็มที่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับและอีกทั้งนะครับยังเป็นการพบปะสังสรรค์รวมไปถึงได้พบเจอกับผู้บริหารอย่างเป็นกันเองด้วย ซึ่งคุณแซลลี่โอฮาร่าครับ CEO of กรุงไทยแอคซ่าไลฟ์และคุณบุปผาวดีโอวรารินครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคล และภาพลักษณ์องค์กรและการสื่อสารองค์กรนะครับจะเป็นผู้ให้การต้อนรับคุณฮัสซัน เอลซาบราวิชิ CEO ของ AXA International Market และผู้บริหารจาก AXA นั่นเองครับ งานนี้ครับเราจะได้สนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลกันอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงเรามีคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังนะครับอย่างคุณปามี่นะครับจะมาเป็นผู้ร้องเพลงท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลแบบนี้นะครับและงานในวันนี้จะมีอะไรสนุกสนานบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามความสุขด้านในกันเลยดีกว่าครับ ภายในงานเนี่ยก็ยังมีตลาด Green Market ที่ผู้เข้าร่วมจะได้ไปเดินช็อปสินค้ารักโลกกันด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตให้ความสำคัญครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบูธที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสายรักสุขภาพด้วยครับ มีบูธตรวจสุขภาพให้ได้เช็คร่างกายกันอีกด้วย ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวล่ะครับ
เราอยากจะจัดบรรยากาศที่จะทำให้ทุกคนมีโอกาส relax เราจะเติบโตไปด้วยกันกับกรุงไทยแอคซ่าค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ Enjoy tonight.
บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ อาหารก็อร่อยค่ะ
ต้องขอบคุณบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับพนักงาน เพราะว่าในส่วนของพนักงานก็คือแบบทุ่มเทให้กับบริษัทเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบบริษัทตอบแทนนะคะ เพื่อมอบความสนุกแล้วก็ความสุขให้ค่ะ วันนี้เหรอคะ lucky draw เลยค่ะ ก็เป็นผู้โชคดีได้ iPhone 15 Pro Max นะคะ
ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ กับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ สามารถติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.krungthai-axa.co.th อย่าลืมนะครับ สามารถโทรได้ด้วยนะ 1159 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงครับ วันนี้ผมเพชรตะวันครับ ขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศสุดชิลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชิลด้านในต่อด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อย่าปล่อยให้การพักผ่อนบนเรือสำราญสุดหรูเป็นเพียงแค่เรื่องในฝัน The First Tour and Travel ชวนคุณมาร่วมเปิดประสบการณ์อีกระดับบนเรือสำราญ Spectrum of the Sea เส้นทางสิงคโปร์ปีนัง ตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมจัดเต็มบนเรือ เต็มอิ่มจุใจกับอาหารนานาชาติสุดอร่อย พักผ่อนในห้องพักสุดพิเศษ ชมวิวทิวทัศน์ได้ตลอดการเดินทาง พร้อมเที่ยวชมสถานที่ทั้งที่สิงคโปร์และปีนัง ออกเดินทางวันที่ 4-7 กุมภาพันธ์ 2567 จำนวน 4 วัน 3 คืน โดยสายการบินไทย จากราคา 65,800 บาท เหลือเพียง 51,800 บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง 30 ท่าน โทร 065-879-3936
ที่นี่ไม่ใช่ทัชมาฮาลนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมือนมากๆก็เหอะ ที่นี่คือบีบีกามักบาราครับ
ตอนกลางคืนจะเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึงก็คือเนื่องจากว่าเขาจะประดับประดาด้วยแสงไฟต่างๆขึ้นตามช่องต่างๆ
ครับ
มันจะสวยมาก
และที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมปางพันกรครับผมดูฮะโอ้โห ใหญ่อลังการมาก
เป็นไก่ทอดที่อยู่บนแพนเค้กสไตล์ฮ่องกงนะครับราดด้วย
ครับ
lemon sauce ดูเป็นฟิวชั่นดูมีความ traditional ด้วย
อ่า